เรื่องของทุกขติภูมิเนี่ย มันจะมีอยู่3ภพภูมิ ได้แก่เปรตวิสัย เดรัจฉาน และก็สัตว์นรก ตอนนี้การที่ คนที่ตายไปแล้วเนี่ยไปเกิดในทุกขติภูมิทั้ง3ภูมิเนี่ย โอกาสที่จะกลับไปสู่สุคติภูมิได้นั้น นะ เดรัจฉานเป็น ทุกขติภูมิ ที่จะกลับมาสู่สุคติภูมิค่อนข้าง จะยากกว่า สัตว์นรกและก็เปรตวิสัย เหตุที่ยากกว่าก็เพราะว่า สัตว์นรก แม้จะไปรับผลกรรมรับวิบากกรรมที่หนักหนาสาหัสก็ตาม แต่เขาก็ไม่ได้สร้างกรรมใหม่ที่เป็นกรรมไม่ดี เมื่อสิ้นกรรมแล้วก็กลับไปสู่สุคติได้ เปรตวิสัยก็เช่นกัน เขาก็ต้องไปรับวิบากกรรมที่ไม่ดี เมื่อสิ้นสุดวิบากกรรมที่ไม่ดีแล้ว ก็ไปสู่สุคติภูมิ ได้ง่าย ส่วนเดรัจฉานเนี่ย มันจะมีเดรัจฉานบางพวกที่ต้องมารับวิบากกรรมในภพเดรัจฉานแล้วเนี่ย กลับจะต้องสร้างกรรมใหม่ที่ไม่ดีต่ออย่างต่อเนื่อง อย่างเช่นสัตว์ที่ต้องอาศัยสัตว์อื่นเป็นอาหาร ต้องเคี้ยวกินกันเอง อย่างนี้รับผลกรรมเก่าแล้วสร้างกรรมใหม่ โอกาสที่จะไปสู่สุคติภูมิ จึงยาก ส่วนเดรัจฉานที่มารับผลแห่งกรรม อย่างเดียว และไม่สร้างกรรมใหม่ที่เป็นกรรมไม่ดีนะโอกาสที่จะไปสู่สุคติภูมิ ก็เป็นไปได้ค่อนข้างจะมากนะเพราะฉะนั้นเดรัจฉานจึงมี2จำพวก จำพวกหนึ่งคือมารับกรรมเก่าสร้างกรรมใหม่กับมารับกรรมเก่าและไม่สร้างกรรมใหม่นะ